กราบทักทายพี่น้องป้องปายเด้อ ทางฝั่งลาวและฝั่งไทยพี่น้อง มื้อนี้สาวครูได้มีโอกาสมาพระราม 2 พี่น้อง มาเบิ่งการก่อสร้างของเมืองไทยพี่น้อง ใหญ่แฮง ปกติสาวครูเคยถ่าย เคยรีวิวเลยเนาะ เคยแต่นั่งอยู่ในรถ แต่บ่เคยลงมาสัมผัส มาสังเกตพี่น้อง สัมผัสแบบประจักษ์ตา แบบว่าย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รถกะแล่นไปแล่นมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ปิดถนน เพิ่นมีการก่อสร้าง ถนนก็ใหญ่ สังเกตเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ความอลังการพี่น้อง อันนี้คือถนนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นห้าง บ่ได้แม่นหยังใด อันนี้ถนน ถนนแท้ๆ เด้ ทางกลางทางใน เพิ่นกะสิว่าไว้ได้ว่าเพิ่นกะไว้ให้รถแล่นคือเก่า มาถ่ายให้พี่น้องเห็นนำกันพี่น้องเอ้ย ใหญ่แท้ใหญ่ว่า สาวครูกะย่างเลาะแคมถนนเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเลาะแคมถนนน่ะ เพื่ออยากให้พี่น้องเห็นแบบประจักษ์ตานำกัน ว่าเพิ่นมีการก่อสร้าง ป๊าดโธ่พี่น้อง ใหญ่อีหลีเนาะพี่น้อง เหล็กแต่ละเส้นที่เพิ่นใส่กับปูน บ่ฮู้ว่าจักโตนเด้อนี่เด้อ มาต้องประเมินค่าได้อยู่บ่ เสาก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย โต รถก็แล่นไปแล่นมาบ่ขาดสายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ไป สาวครูสิพาย่าง โตพี่น้อง ไปพี่น้องไป ไปต่อไปเบิ่งต่อ นี่เนาะเมืองไทยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีการก่อสร้างแบบว่า บ่มีหยุดยั้งอีหลี ถ้าไผรู้ว่างบประมาณเท่าใดนี่บอกสาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่ ทางแบบว่าใหญ่แฮงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สังเกตเห็นบ่พี่น้อง เหล็กกับ ที่เพิ่นใส่นี่ โอ้ย เฮาขี่รถกายก็คือว่าธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ แต่บัดมาเบิ่งไกลๆ นี่ป๊าดโธ่ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นสิเชื่อมกัน บางอันก็ โอ้โห เพื่อสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นของง่าย เพิ่นเชื่อมกันแบบ อลังการแฮงอีหลี จักสิว่าทางจักเส้น ถ่ายให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนี่บ่ได้แม่นว่าบ่ย้านรถเด้อพี่น้อง รถหั้นสวนมาสวนไปสวนไปสวนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพิ่นอัดทางไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นทางเทิงแหน่ เพิ่นมีการก่อสร้าง เพิ่นก็สิใช้ถนนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย แน่ อันนี้เสา ทางกลางนะเฮ็ดเป็นคืองำกระทุน คือสาวครูเว้าแต่ตอนนั้นเลยเนาะ ทางขอบนี่เป็นเสาซื่อ ทางขอบเบื้องนั้นก็เสาซื่อ แล้วก็เฮ็ดเป็นออกมาคือกัน บ่ได้แม่นว่า แต่ว่าบ่ฮู้ทางเส้นนี้ จักเพิ่นสิเฮ็ดเชื่อมไปไสเนาะพี่น้อง ป๊า อลังการแฮงอีหลี เบิ่งแหน่พี่น้อง ไปย่างไปเบิ่งอีก ป๊าดโธ่พี่น้อง อลังการแฮงอีหลี เพื่อเพิ่นสิแล้วนี่ งบประมาณนี่ป๊าดโต โอ้ย เป็นกำลังใจให้สาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สาวครูบ่กล้าย่างไปทางเบื้องนั้นพี่น้องเอ้ย คันแม่นสิย่างไปก็ได้อยู่ดอก แต่สาวครูถ่ายเบิ่งแถวนี้ก่อน โอ้ย บ่ฮู้ว่า สมว่าเพิ่นให้การพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ก็ ใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้โห โอ้ ใหญ่แฮงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ รถหลายแฮงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวครูแหน่เด้อ ลาไปก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้เด้อ รถหลายค่ะ